สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วาด จะมาแกะกล่องเครื่องปั่นผลไม้นะ เป็นเครื่องปั่นผลไม้ที่มี พร้อมโถบด แล้วก็โถสับเรียบร้อยเลยนะ อันนี้เป็น ของ อ่า Philips นะ Philips ราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะ แต่พี่ว่าซื้อใน ในเว็บ Lazada อ่าเว็บ เว็บ Lazada พี่ว่าซื้อมาในราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ซึ่ง ได้ของเร็วมาก สั่งวันที่ สิบหก ตอนเย็น สิบเจ็ด ตอนสายๆเขาส่งมาให้แล้วค่ะ <laughs> เร็วมาก ถือว่าเป็น เป็น เป็นการสั่งสินค้าที่เร็ว แล้วก็ เครื่องปั่นตัวนี้ รุ่นนี้พี่วาดเคยใช้แล้ว พี่วาดติดใจ รู้สึกว่าของเขา ปั่นละเอียดดี พี่วาดก็เลยรอเวลาที่เขา flash sale พี่วาดก็เลยสั่งช่วงที่เขาลดราคา โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะ อันนี้คือกล่องที่เรา เอาอะไรอะ พลาสติกออกแล้วทีนี้เราก็จะมาแกะข้างในกัน นี่ เขาก็จะประมาณนี้ ชิ้นแรก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วัด อันนี้ตัว อันนี้หนึ่งชิ้นที่เขาให้มา ก็จะมีคู่มือ คู่มือการใช้ อันนี้น่าจะเป็นใบรับประกัน ใบรับประกัน อันนี้ก็โถปั่น อันนี้ปั่นพวกน้ำปั่นสมูทตี้ อันนี้ก็เป็นโถ โถ บดแห้ง นี่ นี่นะ น่าจะปั่นพวกข้าวคั่วพริกป่นอะไรอย่างเงี้ยได้ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น ตัวแยกกาก เหมือนเราปั่นแครอทอะไรเนี้ย ตัวนี้ตัวโถปั่น โถปั่น เป็นพลาสติกที่หนาเบา ส่วนนี้ก็ ก็นี่เป็นจุกของเขาอันนี้ หมดแล้วยัง ยังไม่หมด ยังมีอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นี่ ตัวนี้เป็นตัว ตัวนี้ปั่นน้ำจิ้ม อ่า ใบพัดเขาใหญ่ นี่ นี่นะ พลาสติกเขาหนา ใหญ่และแข็งแรง ยังอยู่อีกหนึ่งชิ้น เราก็ดึงมันขึ้นมาก่อน <laughs> นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฐาน กล่องออก นี่จ้ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆ อันนี้ตัวฐาน ถือว่าส่งของมาทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะ นี่ค่ะ คือชุดนี้หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบที่พี่วาดได้มา มีโถปั่น โถปั่นน้ำสมูทตี้ แล้วนี่ก็คือโถปั่นแห้ง อันนี้ก็ ปั่นสับบดสับ น่าจะสับพวก ทำน้ำจิ้มทำอะไรพวกนี้ได้นะ พี่วาดชอบตัวนี้คือของเขาดีมาก อันนี้เป็น หกร้อยวัตต์นะ กำลังไฟหกร้อยวัตต์ พี่วาดถือว่าพี่วาด ได้มาในราคาที่ถูก ถูกและดี ช่วงที่เขากำลัง flash sale โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่ที่ติดตามชมคลิปพี่วาด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาด พี่วาดจะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ ส่วนใครที่ อยากจะซื้อเครื่องปั่น พี่วาดก็ แนะนำรุ่นนี้นะ เพราะราคาไม่แพง หาจังหวะ หาช่วงเวลาที่เขาลดราคา แล้วมันจะคุ้มค่า โอเคนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย